พระอาจารย์ต้อมหรือพระครูประหลัดอนุสรณ์ประภัสโร เกจิชื่อดังแห่งที่ราบสูง ผู้สร้างตำนานองค์นาคบาทเกี้ยวทรัพย์ แห่งวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด และหนึ่งในวัตถุมงคลที่ลูกค้าได้นำมาให้ซ้อได้ทำการออกแบบงานเลี่ยม ถือว่าเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ผ่านการปลุกเสกถึง 8 วาระ และยังเป็นเหรียญที่จัดสร้างเพียงแค่ 59 เหรียญเท่านั้นค่ะ เราไปชมความสวยงามของเหรียญจักราเสือหน้าทอง ซึ่งเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงจัดสร้างเพียง 59 เหรียญ หน้าเหรียญจานอักขระถึง 8 ชั้น ด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้า และเหรียญนี้นะคะ ถือว่าเป็นเหรียญที่ครอบคลุมพุทธคุณต่างๆ ครอบจักรวาลค่ะ และจะช่วยในเรื่องของความเมตตามหานิยม แคล้วคลาด และในเรื่องของความปลอดภัย วิชาเสือหน้าทองนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในตำราวิชาพญาเสือเหมือนกับเสือนอนกิน เหรียญกลมจักราจารย์อักขระเต็มสูตรท่านได้จางเองขึ้นมือในทุกขั้นตอน ต้องใช้จิตสมาธิสูงมากๆนะคะ ในการที่จะเพ่งจิตแล้วก็ใช้สมาธิในการปลุกเสกนะคะ ให้กับลูกศิษย์ที่เพียง 59 ท่าน ที่จะนำไปบูชาเพื่อให้เกิดพุทธคุณอย่างสูงสุดค่ะ ซึ่งลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ ก็ได้ไว้วางใจให้ซ้อนะคะ ได้ทำการออกแบบงานเลี่ยมทองขึ้นใหม่แบบ 90% ค่ะ ท่านอาจารย์บอกว่าเหรียญนี้นะคะ ถึงแม้ว่าไม่ปลุกเสกก็ยังคงมีความขลังค่ะ เราไปดูความขลังของการออกแบบให้ดูรับกับตัวเหรียญให้สมกับความ special นะคะ กับเหรียญนี้กันค่ะ โดยดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกมาขนาดเหรียญนั้นค่อนข้างใหญ่มากๆ เนื่องจากเป็นเหมือน2เหรียญซ้อนกันนะคะ ลูกค้าเลือกที่จะเลือกนะคะ ในการฝังเพชรแบบตัดใบเน้นขนาดของเม็ดเพชรนะคะ ให้ดูใหญ่เบอร์เริ่มเติมขึ้นนะคะ เนื่องจากตัวเหรียญกันค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝังเพชรเล่นมิติของขนาดของเพชรให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็แกะลายนะคะ ขับให้ตัวเหรียญนั้นดูโดดเด่นนะคะ เนื้อทองแดงนั้นดูขับกับสีทองแล้วก็เพชรเปล่งประกายมากๆค่ะโดยการเล่นฝังเพชรลูกค้าจะเห็นไหมคะ ตรงมุมทางด้านซ้ายและขวาจะมีการเล่นจิกนะคะ แบบสวยงามอีก step หนึ่งส่วนตรงหัวจะเป็นการฝังเพชรอีกแบบหนึ่งซึ่งจะเป็นลูกเล่นที่แตกต่างจากขอบทองทั่วๆไปนะคะ รายการนี้ส่งงานให้ลูกค้าพร้อมใบ cer เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันให้มั่นใจอย่างสุดๆ ส่งทางไปรษณีย์ให้ลูกค้าถึงที่ได้รับแล้ว happy ขอบพระคุณมากๆที่ไว้วางใจรักสิริค่ะ